สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตนอกเรื่อง บาสเกตบอลกันสักหน่อยนะครับสำหรับช่อง Thai Basketball Academy นะครับ ก็ช่วงโควิดนะครับเราไม่ได้ไปไหนกันนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องของ NFT มานะครับก็เป็น non fungible token นะครับในโลกของ cryptocurrency นะ ก็เลยมา พอดีว่ามีโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ nifty.com เนี่ยเป็นเจ้าใหญ่ที่ในการซื้อขาย NFT กันนะครับเขาเปิดโปรเจกต์ Space Jam นะครับ A New Legacy นะครับซึ่งเอาไว้โปรโมทหนังนะครับ ก็คือที่ LeBron James เนี่ยแสดงกับลูนี่ตูนนะครับภาคแรกผมดูสนุกมากนะครับเป็นไมเคิลจอร์แดนนะครับภาคนี้ LeBron James เข้าแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะครับ ก็โปรเจกต์เนี้ยเขาจะแจก NFT นะครับฟรีให้กับแฟนๆนะครับรอบที่แล้วเนี่ยแจกไป 90,000 กว่าชิ้น ไม่ทันนะครับคือหมดไวมากนะครับ คือประเด็นคือเรารู้ข่าวช้าด้วยแหละ ก็เลยไม่ทันแต่ทีเนี้ยมีเพื่อนในกลุ่มมาบอกว่า มันแจกอีกรอบนึงนะแต่ทีเนี้ยคือจำกัดก็คือให้คนละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ก็เลยลงทะเบียนไปนะครับแล้วก็ได้นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ เป็น The Toon Square Group NFT is here นะครับ ก็คือผมลงทะเบียนไปแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัว ที่ผมได้กันนะครับ เนี่ยครับก็คือเขาให้ลงเมื่อวันที่ 22 นะครับให้เราทำกิจกรรมก็คือให้เราแชร์ไปใน Twitter แชร์ไปใน IG อะไรเงี้ยนะครับ แล้ววันที่ 25 คือจบการแชร์นะครับเพื่อที่ทาง Nifty เนี่ยจะเก็บข้อมูลนะครับ แล้ววันที่ 29 เนี่ยตลาดนะครับตลาดซื้อขายจะเปิดนะครับ แล้วก็วันที่ 30 ก็คือวันนี้นะครับในเวลาสหรัฐอเมริกานะ Toon Square Group NFT ก็จะปล่อยออกมาตอนนี้ก็ปล่อยออกมาให้กับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ Check this quest นะครับก็คือ อันนี้นะครับเป็น การ์ดนะครับที่เราจะ ซื้อขายกันนะครับก็คือมันจะเหมือนการ์ดสะสมที่เราเล่นกันเนี่ยแหละเป็นใบๆอ่ะผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่ในนี้มันมาในรูปแบบของ digital file นะครับ ก็จะมี common นะครับUncommon เนี่ยมันจะไม่จำกัดเลยเห็นไหมจะขึ้นว่า unlimited ส่วน uncom เนี่ยจะมี 11,500 ใบนะครับถ้าเป็น rare ก็คือหายากนะครับจะมี500นะครับหายากไม่พอแม่งมี super rare ด้วยมี epic เงี้ย epic มีแค่100ใบนะครับแล้วก็ legendary นะครับมีแค่10ใบนะครับโอ้โหสวยไหม legendary นะ ในพวก Toon Square พวกนี้มันก็จะมีมันจะไม่ได้มี action นี้ action เดียวนะครับก็จะมี action เดี่ยวของพวกเลบอนของบัคบันนี่ของตัว Road Runner เห็นไหมทวิตตี้อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะอยู่ในนั้นหมด ทีนี้ก็ ผมได้ทำการแชร์ไปแล้ว และผมก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ เป็น common ธรรมดามานะครับ common แล้วก็ เข้าไปดูใน Account นะครับ ของผมนะครับ ก็จะขึ้นว่า Toon Square Common นะครับ แล้วก็ได้ run number ที่ 1020 1012 นะครับ 10 10 12 นะครับเลขโอเค ดีนะไม่พิซซ่า 11 12 นะครับ แล้วก็จะมีตัว แท็กนะครับ ก็คือตัวกับหมายเลข ของ NFT ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งก็เขาก็ได้ ดูอย่างเนี้ย 0x 5654 ใช่ไหม 54 AD อย่างเงี้ย เขาก็จะบอกเลยว่า เขาแจกให้ใครไปบ้างนะครับ แจกให้ Account ไหนไปบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นไปดูใน playlist สิ ก็เนี่ยครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ NFT ก็จะมีซื้อขายกันตั้งแต่เนี่ยครับเจ้าลิงเบื่อนะครับ Bored Ape นะครับ แล้วก็CryptoPunk นะครับ พวกนี้นี่เห็นตัวแบบนี้นะครับ ขายกันเป็นหลักแสนบาทนะ ตัวที่แพงที่สุดน่าจะ30 ล้าน นะครับ30 ล้านบาท ไอตัวเนี่ย CryptoPunk เนี่ยนะครับ Bored Ape เนี่ยก็แมวไอลิงเบื่อนี่ก็ได้หลายๆแสนอยู่นะ เออ สุดยอดมาเลยเขาเรียกว่าเป็น NFT รูปแบบของ Profile Picture นะครับ PSP นะครับ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ หรือจะเป็นงานศิลปะพวกนี้นะครับ ก็เอามาซื้อขายกันนะครับ ส่วนของผมก็มีแล้วหนึ่ง ก็คือตัว Space Jam นั่นเอง ดูที่โปรไฟล์นะครับ Collected มาสิ โหลดอยู่โหลดอยู่ ช้านะครับ แล้วก็ตลาดเหมือน เขาจะปิดนะครับ เมื่อกี้ผมเข้ามาในเว็บเขาบอกว่า Marketplace Market will open coming soon นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ นี่ของผมมีหนึ่ง NFT นะครับ เป็น Space Jam นะครับ แล้วก็ ตลาดตอนนี้ยังปิดนะครับ ไม่เปิด ไปดูที่หน้าโฮมนะครับ แล้วก็ เงียบเชียบนะครับ ก็มันก็ซื้อขายได้นะครับ แต่ผมว่าผมอาจจะเก็บไว้นะครับ ไม่ได้ขายเพราะว่าได้มาฟรีนั่นเองนะครับ ใครที่ทำงานศิลปะนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของพวกคุณโดยแท้จริงนะ คุณมาเรียนรู้เรื่อง NFT ก็ได้นะครับ หรือใครที่เนี่ยดูเนี่ยเห็นปะ Legendary นะครับ Legendary นะ Bugs Bunny ดูเลบอนนี่ Legendary ราคาเท่าไหร่ เขาเปิดบอกราคาไหม NFT Detail ครับมีคนครองอยู่ประมาณ 4 คนนะครับ แต่ไม่บอกราคานะ คือตลาดมันยังไม่เปิดให้ซื้อขายนะครับ เหมือนว่าน่าจะมีการ พักอะไรสักอย่างนะครับ ดูตัวอื่นนะครับ นี่เป็น Legendary หมดเลยนะ ไอ้กรอบสีม่วงๆ holo holo แบบนี้นะครับ เราก็จะมาซื้อก็ได้นะครับ แต่น่าจะแพงอยู่นะครับ มาครับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูCryptoPunk นะครับ โลล่าบันนี่นะครับ ตัวไหนสวยๆนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็เก็บไว้แล้วก็อนาคตอาจจะมีราคานะ แต่ว่า Legendary มันมีราคาอยู่แล้วมัน supply มันน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูCryptoPunk นิดนึง CryptoPunk มีราคาบอกไหม นี่นะครับอ่ะ ตัวนี้นะ ตัวรหัส W7487 นะครับ ลิงเบื่อนี่ก็เริ่มซาแล้วนะครับ ประเด็นคือรู้ไหม ผมเพิ่งไปฟังไลฟ์ของพี่ท่านหนึ่งมา เขาบอกว่าไอ้CryptoPunk ตัวเนี้ย ตอนที่โปรเจกต์มันสร้างมันสร้างตอนปี 2017 แล้วแจกฟรีเท่าไหร่ก็ได้ คือคุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ เจ้าของโปรเจกต์เขาแจกฟรี นะครับโอ้โห ถ้าเรารู้ตอนนั้นนะ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้อะ ถ้าเรารู้ตอนนั้นนะ ทำไมคลิกไม่ไปอ่ะ ต้องกด ไปดูใน OpenSea ก็ได้ คือตอนนี้มันราคามันเป็นหลักแสนไปแล้วอะคุณคิดดูดิ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้ใครที่ทำ pixel art ได้นะ ก็ลองดูครับ เนี่ย อันเนี้ยเป็น pixel art นะครับ ของผมไปละแย่ละ